ก็ <coughs> สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการ read code ปลด เครือข่ายนะครับ ก็คือเครือข่ายของตัวเจ้าตัว A11 นะครับ A11 นะครับ หลังจากเราปลดรายเดือนแล้วนะครับ ก็ปิด MDM แล้วก็จะมา read code เพื่อให้ใช้งานได้ทุกเครือข่ายนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเปิด debug ที่เครื่องก่อนนะครับ ก็เข้าไปเปิดที่ debug ที่เครื่องก่อนนะครับ อันนี้ผมเข้าไปเปิดไว้แล้วนะครับ ก็คือทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แก้ไขข้อบกพร่องนะครับ เปิดนะ หลังจากนั้นเปิดตัว Z3 ขึ้นมาครับ Samsung 2 Pro ครับ แล้วก็ search หารุ่นเลยครับ พิมพ์ 107 อย่างนี้ 107 นะครับ 107 ก็จะเจอ 107F นะครับ ก็คือ A11 จะเป็น A107F นะครับก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปก็มาที่ตัวหน้าต่างครับ หน้าต่างตัว Unlock นะครับ Unlock นะครับ ตรง ADB นะครับ เสียบสายครับ ครับ เสียบสายเลือก ADB นะครับ เลือก ADB ครับ หลังจากนั้น ถ้าครั้งแรกนะครับ เครื่องเขาจะถามให้อนุญาตที่คอมนะครับ เราก็คือกดอนุญาตครับ ให้เชื่อมต่อ ADB ได้ตามปกตินะครับ หลังจากนั้นสั่ง read code ครับ read code ผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้จะเสีย 3 เครดิตนะครับ จะต้องเสีย 3 เครดิตสำหรับตัว Easy Detect ไอตัว Z3 ครับ นี่ก็โปรแกรมก็จะทำการ read code ครับ รอจังหวะโปรแกรมทำงานนะครับ เครื่องก็จะ reboot เข้า RAM dump นะครับ
ถ้าทำไมโหลดมันไม่เข้าช่องมันสองนะ มันเป็นแปลก
มันคนละอันนี้51อันนี้มัน50อันนี้มัน50
มีแหวนแฟน โอ้มันไม่เข้าไง
ลง
โอ้โห กินแล้ว มันต้องคีบอ่ะ มันเคส มันอยู่นี่ว่ะ แกจะเลยไป มันเป็นที่ จอเหรอเออก็เป็นที่จอนี่หว่า จอเสีย
สแกนไม่ได้ใช่ไหมคุณหญิงใช่
มีแต่เขาเขียนว่า950ทั้ง A50 A50S ราคาเดียวหมดเลย สามตัว
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ read code เราก็จะเจอโค้ดที่ขึ้นมาโชว์นะครับ ก็คือด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้คือโค้ดที่เราต้องใส่หากขึ้นซิมล็อกนะครับ หากกดผิดหลายครั้ง นะครับ หากกดผิดหลายครั้ง Z3 เขาจะมีโค้ดตัวนี้ให้นะครับ ก็คือ Fizzy Code นะครับ ตัวนี้จะไว้ใส่ในกรณีที่ ใส่โค้ดที่ปลดเครือข่าย บ่อยจนผิด นะครับ เขาจะแล้วก็จะใส่โค้ดปลดเครือข่ายไม่ได้นะครับ ต้องใส่ Fizzy Code ก่อนนะครับ นี้ก็ลองใส่ซิมนะครับ อันนี้เครื่องน่าจะล็อก True มานะครับ ใส่ซิม True แล้ว ได้เลย ปกติแล้ว ถ้าใส่ซิมเข้าไป เครือข่ายอื่นจะเด้งขึ้นมาให้ใส่โค้ดนะครับ ตัวนี้หลังจากแฟลชไฟล์ปลดหลายเดือนไม่ต้องแฟลช CSC ซ้ำนะครับ ก็คือไม่ต้องแฟลช CSC ซ้ำเพราะว่าผมแก้ไขเรียบร้อยไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาให้หน้าให้ใส่รหัสนะครับ ก็ใส่รหัสได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวปลดเครือข่ายนะครับปลดเครือข่ายยังไม่ล็อกรหัสปลดเครือข่ายแล้วก็ใส่ตัวล่างนะครับ 728 930 78 ปลดล็อกครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการ read code ปลดเครือข่าย Samsung ครับ A10 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น A10 A11 หรือตระกูล Samsung ครับ ก็คือจะทำงานเหมือนกันนะครับ ลองไปต่อยอดทำงานกันดูในส่วนนี้ครับ